สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชาริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้อยากจะมาดูเรื่องของการปรับตัว คือเราเห็นละในประเทศไทยเนี่ย พอเกิดช่วงของโควิด จริงๆ จริงๆ เรื่องของการช็อปออนไลน์เนี่ย ที่ประเทศไทยเราเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่พอยิ่งมีช่วงการแพร่ระบาดของโควิด ที่เราต้องล็อกดาวน์กันไป ก็จะเห็นได้ว่าการช็อปออนไลน์ การซื้ออาหารออนไลน์ สั่งอาหารออนไลน์เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะให้มาดูที่ประเทศหนึ่ง ก็คือประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าการที่จะไปซื้ออาหารหรือว่าซื้อของ โดยเฉพาะการซื้ออาหารนะคะ เขาจะต้องไปเลือกซื้อเอง ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องไปเลือกซื้อเอง มีความพิถีพิถัน มีความละเอียดมากๆในการจับจ่าย คือทีนี้พอเกิดการระบาดของโควิด การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็เลยทำให้นักช็อปเหล่านี้เนี่ย จำใจ ต้องใช้คำว่าจำใจเลยค่ะ หันมาเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง แล้วก็มาซื้ออาหาร ผ่านออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นซื้ออาหารหรือว่าซื้อของก็ตาม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยส่งผลให้ร้านค้าปลีกอย่าง อีออน รีบเร่งให้บริการให้ทันกับความต้องการด้านการขนส่งสินค้าแบบ Delivery ด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกนักสำหรับเราคนไทยนะคะ เพราะว่าเราก็ช็อปกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประเมินนะคะว่าการช็อปออนไลน์ของชาวญี่ปุ่นเนี่ยกว่าจะ เข้ามาสู่การช็อปออนไลน์ได้จริงๆจังๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาอีกหลายปีนะคะ มันจะต้องผ่านการเปลี่ยนผ่านนู่นนี่นั่นมากมาย แต่ปรากฏว่าพอเจอโควิด สิบเก้า เข้าไปเนี่ยแหละค่ะ การช็อปออนไลน์นั้นก็มีการเติบโตขึ้นมา ก็เริ่มมีการยอมรับมากขึ้นในหมู่ของชาวญี่ปุ่น ทีนี้ถ้าเกิดจะบอกว่า เอ๊ะ มันโตกันขนาดไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ คือบริษัทค้าปลีกส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีการเปิดเผยตัวเลขที่ชัดเจนถึงจำนวนที่เพิ่มขึ้น แต่ว่า ถ้าดูจากมุมมองของผู้บริหารของบรรดาร้านค้าปลีก แล้วก็นักวิเคราะห์นะคะ เขาก็มีการประเมินนะคะว่ายอดขายผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นของยอดขายในญี่ปุ่น เปรียบเทียบกับสัดส่วน สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยนะคะ จะยังต่ำถ้าเกิดเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ก่อนเกิดวิกฤตนะคะ อย่างเช่นที่จีนเนี่ยคือมีการประเมินกันเอาไว้นะคะ ว่าสัดส่วนนี้เนี่ยอยู่ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเกิดวิกฤต หรือว่าที่ประเทศอังกฤษที่จะพูดง่ายๆว่าตัวเลขเนี่ยจริงๆอ่ะล้าหลังกว่าประเทศอื่นๆเยอะมากนะคะ มีมองกันประเมินกันเอาไว้เนี่ยสัดส่วนอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง พูดง่ายๆว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันคือความท้าทาย เรื่องความเชื่ออันยาวนานที่ว่านักช็อปญี่ปุ่นจะยังคงช็อปทุกวันและไปช็อปด้วยตนเอง ด้วยการเช็คสินค้าด้วยตนเองเสมอ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อย่างใกล้ชิดเลย เนื่องจากว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ตลาดร้านค้าปลีก มีมูลค่าสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีมูลค่าราวๆ สี่ร้อยหกสิบหกจุดสองสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ถ้าคิดเป็นต่อหัวนะคะ มีเพียงแค่สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ และอิสราเอล ที่ใช้จ่ายค่อนข้างมากไปกับอาหาร บรรดาซูเปอร์มาร์เก็ตสัญชาติญี่ปุ่นขนาดใหญ่นะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของการบริการออนไลน์มาหลายปีแล้ว แต่ว่าการใช้จ่ายเป็นจำนวนมากผ่านทางออนไลน์ที่เป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ย มันเพิ่งจะเริ่มขึ้น ในขณะที่ปัจจุบันตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าจะต้องรีบเร่งให้บริการให้ทันความต้องการที่พุ่งสูงลิ่ว พร้อมๆกับการรับมือการร้องเรียนผ่าน Twitter ของว่าที่นักช็อปนะคะ ก็จะบ่นว่าเออเรื่องของการขนส่งสินค้าเรื่องของการ Delivery เนี่ยมันค่อนข้างที่จะล่าช้าหรือว่าลำบาก แล้วก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยค่ะทาง อีออน เนี่ยก็ได้ว่าจ้างโอคาโดผู้บุกเบิกร้านค้าออนไลน์สัญชาติอังกฤษนะคะเพื่อสร้างคลังสินค้าหุ่นยนต์ที่ทันสมัยที่สุด ก็ตั้งเป้าว่าแน่นอนล่ะค่ะกำจัดคู่แข่งอย่าง Amazon Seven and I Holding Ito Yokado แล้วก็ค้าปลีกร่วมทุนที่ชื่อว่าเซยุนะคะซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่าง Walmart แล้วก็ธุรกิจอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อย่าง Rakuten Incorporated นั่นเอง แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะการดำเนินการของคลังสินค้าดังกล่าวเนี่ยกว่าจะเริ่มเนี่ยก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพราะฉะนั้นนะในช่วงเวลานี้เนี่ยทาง อีออน ก็เลยบอกว่า จะจ้างพนักงานเพิ่มเพื่อช่วยกันบรรจุสินค้าที่สั่งผ่านออนไลน์แม้ว่าสิ่งที่ทาง อีออน กำลังประสบความยากลำบากมากที่สุดเนี่ยก็คือการจ้างคนขับรถมาส่งของ ผู้บริหารของ อีออน นะคะบอกว่าแม้ว่าจะมีอุปสรรคดังกล่าวเนี่ยทาง อีออน ก็คาดว่ายอดขายผ่านออนไลน์เนี่ยจะเติบโตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายณสิ้นปีงบประมาณในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งผู้บริหารก็หวังว่าการส่งผ่านดังกล่าวเนี่ยนะคะน่าจะส่งผลให้ตลาดอีคอมเมิร์ซเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วนักวิเคราะห์ก็มองว่าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะได้เปรียบนะเพราะว่าสามารถลงทุนในคลังสินค้าที่มีเทคโนโลยีสูงแล้วก็สามารถรับมือกับปริมาณคำสั่งซื้อจำนวนมากได้แทนที่จะมีพนักงานรับส่งสินค้าจากชั้นแล้วก็บรรจุสินค้าเพื่อการจัดส่ง ทั้งนี้นะคะสถานที่ตั้งคลังสินค้าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะอยู่ในที่ห่างไกลด้วยค่ะ จากนี้ไปในอนาคตนักวิเคราะห์ก็มองว่าเราน่าจะได้เห็นภาพร้านค้าปลีกใช้ระบบอัตโนมัติเนี่ยเข้ามาแทนที่โดยมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีลักษณะแบบ Click and Collect ก็คือว่าไปกดคลิกที่ร้านค้าคือนักช็อปเนี่ยจะไปเลือกซื้อสินค้าที่ร้านเลยนะคะกดคลิกปั๊บแล้วก็รับสินค้ากลับบ้านซื้อตรงนั้นเลยเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะวันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีกับ Good Sharing ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ